ตำนานอาถรรพ์ดอกทานตะวัน เรื่องราวลี้ลับจากความมืด หลากหลายเรื่องเล่า พร้อมวิเคราะห์คำทำนายฝัน และเลขเด็ดท้ายคลิป เรื่องที่ 1 นางไม้ทานตะวัน ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางภาคเหนือมีตำนานเล่าว่า เคยมีหญิงสาวรูปงามคนหนึ่งชื่อดาวเรือง เธอหลงรักชายหนุ่มชาวไร่ แต่ถูกครอบครัวกีดกันเพราะชายผู้นั้นยากจน ด้วยความเสียใจ เธอฆ่าตัวตายใต้ต้นไม้ใหญ่ในทุ่งที่ทั้งสองพบกันครั้งแรก ต่อมาที่ตรงนั้นกลายเป็นทุ่งทานตะวันที่สวยงามอย่างน่าอัศจรรย์ ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของเธอกลายเป็นนางไม้ทานตะวัน หากใครเข้าไปในทุ่งทานตะวันตอนกลางคืน อาจเห็นหญิงสาวยืนยิ้มอยู่ท่ามกลางดอกไม้ แต่หากได้ยินเสียงเธอร้องไห้ ห้ามหันกลับไปมองเด็ดขาด มิฉะนั้นคุณจะหายตัวไปตลอดกาล เรื่องที่ 2 อาถรรพ์รูปถ่ายดอกทานตะวัน เรื่องเล่านี้มาจากนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่ไปถ่ายรูปในทุ่งทานตะวัน พวกเขาถ่ายเซลฟี่กันตอนเย็นแล้วกลับบ้านไปอย่างไม่มีอะไรผิดปกติ จนกระทั่งคนหนึ่งกลับไปดูรูปก็พบว่า มีเงาบางอย่างคล้ายคนยืนอยู่หลังเพื่อนๆ ทั้งที่ตอนถ่ายไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลย จากวันนั้นเป็นต้นมาสมาชิกในกลุ่มเริ่มเจอเรื่องแปลกๆ ทั้งฝันร้ายซ้ำๆเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุและรู้สึกเหมือนถูกมองตลอดเวลา เชื่อกันว่าอาจเป็นวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในทุ่งทานตะวัน และใครที่พาเธอไปติดอยู่ในรูป จะต้องทำพิธีคืนรูปณที่เดิมเท่านั้น เรื่องที่ 3 ตำนานเทพอาทิตย์ ตำนานจากกรีกโบราณเล่าว่า หญิงสาวนามว่าไคลทีหลงรักเทพอพอลโลเทพแห่งดวงอาทิตย์ แต่เขาไม่รักเธอ เธอจึงเฝ้ามองพระอาทิตย์ขึ้นและตกทุกวัน เธอไม่ยอมกินข้าวกินน้ำจนตายไปในที่สุด เทพเจ้าเกิดเวทนาจึงเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นดอกทานตะวัน ที่หันหน้าตามดวงอาทิตย์ทุกวัน เป็นสัญลักษณ์ของรักที่ไม่สมหวัง และการเฝ้ารออย่างไม่มีจุดจบ ต่อไปเราก็มารับชมคำทำนายฝันของผู้ที่ฝันถึงดอกทานตะวันกันได้เลยค่ะ ฝันแบบนี้มักจะสื่อถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่ดีในชีวิต เช่นงานใหม่หรือความสำเร็จที่ใกล้เข้ามา มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หากดอกทานตะวันในฝันกำลังหันหน้าสู่แสงแดด แปลว่าคุณกำลังมุ่งไปในทางที่ถูกต้อง จะมีโชคลาภแบบไม่คาดคิด หากดอกเฉาหรือกำลังจะตาย แปลว่าอาจมีปัญหาหรือความผิดหวังเข้ามา และแล้วก็มาถึงเลขนำโชคของผู้ที่ฝันถึงดอกทานตะวัน เลขนำโชคของคุณได้แก่ 157 เป็นอย่างไรบ้างคะ ช่วงนี้คุณฝันว่าอะไรบ้าง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทางทีมงานจะได้รวบรวมข้อมูลเพื่อจัดทำคลิปต่อๆไป หรือสามารถร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ